สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ บ้านเลอค่าจะมาสาธิตวิธีการประกอบพวงมาลัยให้เป็นวงกลมนะคะ ว่าทำอย่างไร มาลัยที่เราถัก ได้วงรอบได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเนี่ย ประกอบอย่างไรให้แถวที่ออกมานั้นตรงกันสวยงามแบบนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือตัวพวงนะคะที่ถักสำเร็จแล้ว ถักสำเร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีการดึงกลีบ ที่ถักนะคะดึงออกมาแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย แนะนำนะคะมีไฟแช็กก็ใช้ไฟแช็กใช้เทียนก็ได้ใช้ไฟลนนะคะ ลนเก็บขนอย่างระมัดระวังนะคะก็เก็บไปค่ะอันนี้คือเป็นตัวที่เก็บมาแล้วเนาะเก็บให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ถักมาก็คือ นำด้ายที่ใช้ถักเนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะยาวกว่าสักเล็กน้อยเผื่อมัดเป็นวงกลมนะคะ ก็เอามาร้อยที่เข็มนะคะเข็มกลุ่มนี้จะเป็นเข็มที่สำหรับใช้ร้อยตัวพวงนะคะปลายก็มีความทู่ไม่แหลมมากนะคะตัวนี้โอเคพอร้อยเข้าไปในลักษณะนี้แล้วนะคะก็ให้นำตัวพวงมาเริ่มแนะนำให้เริ่มจากฝั่งนี้นะคะจะมีความต่างอยู่ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้นะคะเหมือนกับให้กลีบมัน ชูตั้งขึ้นนะคะแล้วก็เลือกแถวใดแถวหนึ่งนะคะ แถวใดแถวหนึ่งค่ะโอเคเราเลือกแถวนี้กันเนาะแล้วก็ ร้อยเลยค่ะร้อยเข้าไปตามรูนะคะเราจะเห็นรูของที่เราถักไว้ ที่เป็นสองโซ่ระหว่างกลีบนะคะให้ร้อยไปทุกกลีบ ที่ถักไว้ใน แถวนั้นนะคะ เหลือเส้นด้ายไว้พอประมาณค่ะเอาไว้ผูกนะคะ เอาให้ครบค่ะ ร้อยเข้าไปเลยนะคะ ร้อยให้ครบไปเลย โอเค พอร้อยให้ครบแถวในแถวนั้นต้องร้อยครบให้ครบนะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดไหมคะ เสร็จปุ๊บให้เรา ผูก ปลายเชือก เข้าด้วยกันค่ะผูกให้แน่นเลยนะคะ ผูกให้แน่นเลย ผูกให้แน่น ก็พอประมาณเอาพอสวยงามนะคะเราก็จะรู้ระดับว่าประมาณไหน โอเค นี่คือแถวในสุด เราก็จะได้มาลักษณะนี้ ต่อไปเราก็จะเห็นว่าแต่ละแถวนั้นร่องแถวนะคะ จะต้องตรงกัน กลีบแต่ละแถวจะต้องตรงกัน ซึ่งเราจะเห็นว่ามันยังไม่ได้ถูกร้อยเข้าด้วยกันนะคะ แนะนำให้ใช้เข็มค่ะ ร้อยผูกมัดช่องถัดไปเลยนะคะ เอาให้ตรงกันค่ะ สังเกตไหมคะ เห็นร่องนะคะ ตรงนี้นะ ก็ร้อยเข็มเข้าไปเลยค่ะ ร้อยเข้าไปนะคะ เอาแถวให้ตรงกัน ค่ะ โอเค มาลักษณะนี้ โอเค เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วก็นำเข็มออกได้เลยนะคะ ใครถนัดร้อยก็ร้อยต่อให้เสร็จ แต่ว่าบ้านเลอค่าถนัดที่จะผูกเอาเป็นวิธีที่สังเกตว่าที่ทำมา ช่วงหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแน่นแล้วก็แถวตรง ได้มากกว่า ก็มัดเลยค่ะ มัดเหมือนเมื่อกี้เลย แถวแรกเลยนะคะ ให้ทุกท่าน ทำแบบนี้ไปในทุกๆร่องนะคะ ทุกๆร่องแถวของกลีบ โดยให้กลีบให้ร่องนั้นตรงกันทุกช่องไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะได้นี่คือแถวแรก แถวต่อไปก็ต้องตรงกันเช่นกัน อันนี้ก็คัดดูดีๆนะคะ ว่ามันตรงกันอันไหน เพื่อเป็นการไม่งง เส้นด้ายเส้นไหมที่เหลือก็ตัดทิ้งได้นะคะ ร่องถัดไปเลยนะคะ มัดทุกร่อง ทุกช่องให้ตรงกัน อย่างนี้ก็จับเรียงให้ตรงกันนะคะ ก็ดูว่ามันมาสุดที่ตรงไหน ชนกันที่ตรงไหน ตรงไหมคะ <laughs> อันนี้ท่าทางจะไม่ตรง เอาแก้ใหม่ แก้ใหม่ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นหรือยัง ค่ะ ให้มัดนะคะ ทุกร่องทั้งหมดจะมีกี่ร่องของพวงนี้ แล้วแต่นะคะว่าเราจะพันจะถักขึ้นเท่าไหร่ แต่ทุกร่องนะคะ ให้มัดไปให้ครบ โอเคค่ะ เมื่อมัดครบทุกร่องแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าเชือกรอบแรกที่เรามัดตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ มัดรวมกันตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย ก็ให้เก็บซ่อน ร้อยเข้าไปนะคะ เพื่อนำไปเก็บ ค่ะ ก็เก็บด้วยวิธีง่ายๆ หรือเพื่อนๆมีวิธีไหนก็สามารถเก็บได้ตาม ความถนัดเลยนะคะ อันนี้ก็คือ เก็บลงไปด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ส่วนมากเราจะมัดต่อกับอุบะต่างๆนะคะ ก็เอาไปไว้ข้างล่างเลย ใครจะเหลือทิ้งไว้ก็ได้นะคะ แต่พัฒนัดที่จะตัดออกเหลือไว้เพียงเล็กน้อยเป็นจุดสังเกตว่าเป็นจุดสำหรับต่ออุบะนะคะ ก็เก็บไหมไป เสร็จแล้ววิธีการที่จะทำให้กลีบดอกเนี่ย เรียงตัวสวยนะคะ แนะนำว่าหลังจากที่มัดรวมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราเริ่มนะคะ ดึงหรือบิดกลีบอะค่ะ ดึงขึ้นมา ให้รอบนะคะ ทีละอันเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หมุนให้เรียงตัวสวยงาม ดึงให้ครบทุกกลีบค่ะ ทุกแถวนะคะ จะพวงใหญ่พวงเล็กก็ทำในลักษณะเดียวกันก็แถวถัดไปเลย เอาให้รอบ เอาให้ครบนะคะ จะเป็นการลักษณะทำให้กลีบดอกชูขึ้น ตั้งเรียงแถว นะคะ เป็นเทคนิคที่เพิ่มความสวยงามได้อีกระดับหนึ่ง ก็แถวถัดไปเลย อาจจะพลิกก็ได้นะคะ ถ้าไม่ถนัด พลิกกลับมาให้อยู่ในด้านที่เราถนัด งานเป็นงานฝีมือค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ความ ถนัดความประณีตส่วนตัวส่วนบุคคล adapt ปรับใช้ได้หมดเลย อาจจะมีวิธีการที่แตกต่างจากนี้ได้ แต่วิธีที่เป็นวิธีที่ บ้านเลอค่าอยากนำเสนอมาก เพราะว่าใช้อยู่นะคะ แล้วก็ผลงานก็ออกมาค่อนข้างสวย ใช้ได้ระดับหนึ่ง นะคะ เอาให้ครบทุกแถวค่ะ ครบทุกแถวทุกกลีบเนาะ อันนี้พวงขนาดเล็กยังขั้นตอนมากขนาดนี้ว่าสั้น เห็นไหมคะ ว้าว ได้มาลักษณะนี้แล้ว จบหรือยัง จบหรือยัง ยังค่ะ ยังไม่จบนะคะ เราแนะนำว่าหลังจากที่เราใช้มือดึงแล้วเนี่ย เส้นไหมนะคะ จะเกิดเป็นขนของไหมพรมค่ะ เราแนะนำให้ นำไฟแช็กมาลนเก็บขนนะคะ เราก็จะได้งานที่ ละเอียดมากยิ่งขึ้น เก็บให้ครบค่ะ ตรงไหน ยังมี ความพอง ยังมี ขนฟูอยู่ก็จัดการให้เรียบนะคะ ลนห่างๆค่ะ ระวังชิ้นงานจะดำด้วย ตรงนี้สำคัญมาก ร้องไห้มาแล้วหลายครั้ง อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะคะ แล้วก็แนะนำด้วยค่ะว่าไฟแช็กเนี่ยต้องมีหลายๆอันที่มีอยู่ในมือ เช่น ถ้าเราลนชิ้นงานของเราเนี่ย อันนี้เสร็จปุ๊บก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วิก็วาง แล้วก็ใช้อันอื่น วนกันไปนะคะ จะทำให้หัวไฟเนี่ยค่ะไม่ร้อนนะคะ ถ้าเกิดร้อนเนี่ยก็จะเกิดอันตรายกับผู้ใช้ อ่ะโอเค นี่คือ เรียบร้อยแล้วค่ะ สาธิตการ มัดพวงมาลัย ไหมพรมนะคะ มัดอย่างไรให้แถวตรง ให้กลีบดอกชูขึ้นเรียงตัวสวยงามค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ โอกาสหน้าจะหาเทคนิคต่างๆในการทำโครเชต์มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของพวง น่าจะเป็นพวงมาลัยเบ่าวสาวนะคะ อันนี้ยังไม่ครบยังขาดอีก2พวงเล็กค่ะ ไว้เป็นพวงสำเร็จแล้วเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ